สำหรับรายการ CEO COZY ตอนที่ใช้ชื่อว่า
คุณหลวงขาวละออ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมก็โชคดีอันหนึ่งผมเป็นคนชอบไปดูนู่นดูนี่เนาะช่างสังเกตผมก็เดินไปดูกรมประชาสัมพันธ์เออปรากฏจัดเทศกาลชั้นบนชั้นล่างเต็มหมดเลย
อืม
โปสเตอร์เต็มไปหมดเลย
อืม
จัดเรื่องอะไรจัดเรื่องนิทรรศการกระเทียม
กระเทียมไทยของกระเทียมไทยๆนะ
กระเทียมเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็จัดโดยใครคณะเภสัชศาสตร์ห้าแห่ง
โอ
เอ๊ะเราก็ยิ่งงงใหญ่เลยคนจัดไม่ให้คนประหลาดประหลาดนะแล้วก็เจอเขาบอกกินกระเทียมเนี่ยมันคนที่เป็นโรคผอผืดภูมิแพ้เป็นหวัดบ่อยๆคุณจะสุขภาพดีขึ้นผมก็เลยกลับมาบ้าน
้
ทานข้าวหนึ่งคำกระเทียมหนึ่งกลีบ
กระเทียมสด
สดเนี่ยแกะมาเนี่ยหนึ่งหนึ่งกลีบแกะกินเลยหนึ่งกลีบหนึ่งคำทานอยู่เจ็ดวันน้ำหูน้ำตาไหล
แกะเปลือกกินเลยเหรอ โอ้ โอ้โหอดทน
เพราะเป็นช่วงปิดเทอมพอดี
ผลปรากฏว่า
เพื่ออันนี้ปรากฏว่าเราก็ไปทำเป็นเจลขึ้นมา
ครับ
พอทำเป็นเจลนะแล้วผู้วิจัยเนี่ย นำไปที่เจนีวา ในปีสองพันสิบเก้าเนี่ย
ครับประมาณนั้น
นะผมก็บอกว่าผมขอติดไปด้วยนะอยากไปดูงานของเขางานวิจัยไปดูชาวบ้านพูดง่าย
อืมอืมอืม ครับครับ
อยากไปดูชาวบ้าน ผมก็ไปนั่งฟังดูชาวบ้านเขาได้รางวัล อยู่ๆสองทุ่มครึ่งประกาศชื่อเราขึ้นไปอ่ะ
อืม <laughs>
ผมจะหลับอยู่แล้วเพราะนั่นมันตีสองประเทศไทยอ่ะ
ขาวรอเภสัช
ใช่ฮะก็เลยเป็นที่มาของรางวัลนี้ฮะ
โอ้โห